ตอนนี้ก็อยู่กับแม่อ้วนนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูหน้าแม่อ้วนก่อน คิดว่าแม่อ้วนต้องเป็นคนขาวแม่อ้วนเป็นคนจีนใช่ไหมเห็นไหมขาวแน่นอนใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูแขน แม่อ้วนขาวแน่นอนแม่อ้วนเกิดมาขาวนะคะอีนี่เกิดมาดำนะคะคุณพ่อเป็นคนอีสานคุณแม่เป็นคนสุราษฎร์ดำทั้งคู่นะคะฉันเกิดมาดำนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้ตัวส้มเองได้ใช้สบู่ อะไรนะสบู่กายาไวท์โซฟมาได้ สักพักแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาเทียบกันเลยว่าณตอนนี้ผิวของคนดำอย่างฉันกับผิวของคนจีนอย่างแม่อ้วนจะเป็นยังไงเอาแขนมา นี่ค่ะ นี่ค่ะแม่เอามาใกล้ๆได้ใกล้ๆตั้งขึ้นอย่างนี้เออ นี่ค่ะ ชัดเจนพอไหมคะ ดูนะคะอันนี้มันเป็นแบบขาวแบบเห็นเส้นเลือดนะจ๊ะนี่เห็นไหมของแม่อ้วนแม่อ้วนยังไม่ค่อยเห็นเส้นเลือดเท่าไหร่นะ <laughs> นี่ค่ะสะใจค่ะไม่ได้ทาบีบีนะคะเอาแม่ถูดิไม่ได้ทาเอาเอามือถูดิเออไม่ได้ทาบีบีใช่ไหม
โอเคค่ะนุ่มค่ะ
ไม่ได้ทาบีบีนะคะไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะอันนี้คือทำผิวธรรมชาติดูเห็นเส้นเลือดไหม ขาวเบอร์นี้ค่ะ ดำพันธุกรรมก็ขาวได้ค่ะเธอถ้าสบู่ตัวนี้ไม่ดีจริงเอามาฟาดหน้าเลยที่รัก